Welcome to โรงเรียนของหนู มาส่งการบ้านกับท่านอาจารย์หมอเขียวกันนะคะ
มารมากระทำหน้าที่เธอสิต้องสู้ยิบพามิควรสั่นคลอนศรัทธาพาตนพ้นสิ่งเลวทรามเพิ่มพลังนักสู้สู่เป้าหมายดีงามอย่า พึงพลันคลั่นครามพยายามต่อไป ทำดีมิใช่เพื่อเด่นหวังให้ใครเห็นราคาเธอจงเข้มแข็งหาญกล้าหรือจะยอมปราชัยบางครั้งแทบคลานคุกเข่า
วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่องความขี้เกียจค่ะ เมื่อวานทำงาน เมื่อวานรู้สึกว่าขี้เกียจแล้วก็ ตอนขี้เกียจก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยขี้เกียจยังไม่ได้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัวเองขี้เกียจเราจะไม่ได้คะแนนนะ แล้วหนูก็ บอกตัวเองว่างั้นเราไม่ขี้เกียจดีกว่าเราอยากได้คะแนน แล้วก็ตอนที่หนู เลิกขี้เกียจเอาไปเอามา กำลังเดินมาถึงครึ่งทางค่ะ มันก็มีจิตขี้เกียจ มันตอนที่จะทำต่อก็มีจิตขี้เกียจขึ้นมาอีก ว่าพี่เราไปเล่นก็บอกพี่ว่าพี่เราไปเล่นกันอีกแป๊บนึงพี่ก็บอกว่าไม่ได้ เราอย่าขี้เกียจและหนูก็ไม่ขี้เกียจค่ะ สนุกค่ะ
อ้าวดีนั่นแหละอ่านอาการขี้เกียจให้ออกนะแล้วก็เห็นโทษเห็นภัยเห็นผลเสียของมันให้ได้ นะเห็นประโยชน์นะของความไม่ขี้เกียจ เห็นประโยชน์ของความขยันให้ได้ใช้ปัญญาสอนมันเข้าไปแล้วก็ฝืนทำไปด้วย ฝืนขยันไปด้วยฝืนขยันไปด้วยขยันเข้าไปเลยขยันเข้าไปเลยแล้วก็ใช้ปัญญาไปด้วยพร้อมกันเห็นไหมขยันมันดีอย่างนี้ขยันมันดีอย่างนี้นะ ขยันเนี่ยมันสดชื่นอย่างนี้โอ้มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ กิเลสมันหลอกเราเลย กิเลสหลอกว่าถ้าขยันจะเมื่อยจะ แย่จะไม่สนุกจะไม่เป็นสุขอย่างนั้นอย่างนี้กิเลสมันก็หลอกเราพอเราไปขยันจริงๆโอ้ มันสนุกตั้งเยอะเนี่ย ร่างกายก็แข็งแรงด้วยสดชื่นด้วยได้ประโยชน์ ได้การงานด้วย ได้สิ่งที่ดีๆแง่นั้นเชิงนี้ด้วยเราก็จะเห็นเลยโอ้ มันไม่เป็นอย่างกิเลสสอนเลย มันไม่เป็นอย่างกิเลสบอกเลยกิเลสมันหลอกเราเราก็รู้ความจริงเห็นไหม
มารมากระทำหน้าที่
ว่าขยันมันดีกว่ายังไง ปัญญาเราก็มากขึ้น
เธอสิต้องสู้
เราก็จะละความขี้เกียจด้วยความยินดี
พา มิควรสั่นคลอน
เราก็จะขยันด้วยความยินดีเต็มใจพอใจสุขใจ
ศรัทธา พาตนพ้นสิ่ง เลวทรามเพิ่มพลัง
นี่แหละมันเป็นความสุขของชีวิตที่แท้จริง
นักสู้
เป็นกำลังใจให้นะ
สู่เป้าหมายด งาน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่าน
กราบ
กล้า
สาธุ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะ
พยายามต่อไป ทำดีมิใช่เพื่อเด่นหวังให้ใครเห็นราคาเธอจงเข้มแข็งหาญกล้าหรือจะยอมปราชัยบางครั้งแทบคลานคุกเข่า